ผู้หญิงวัยทองที่มีอาการนอนไม่หลับต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ หก สารสำคัญที่ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับในวัย สี่สิบ อัพนะคะ ตัวแรกค่ะ สารสกัดตังกุยเกาหลี ตัวนี้เป็นสารตังกุยสิทธิบัตรช่วยในการคืนสมดุลฮอร์โมนเพศ แล้วมันยังส่งผลให้ซีโรโทนินฮอร์โมนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ส่งผลให้เมลาโทนินฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับเนี่ยเพิ่มขึ้นทำให้เราหลับได้ แล้วพอเราหลับได้ค่ะ ช่วงประมาณสี่ทุ่มถึงตีสองจะเป็นช่วงที่ร่างกายเราหลั่ง growth hormone มันก็ทำให้เราหลับสบายหลับสนิท ตัวที่สองนะคะแมกนีเซียม ตัวนี้เพิ่มการทำงานของ gamma aminobutyric acid ก็ช่วยการทำงานของสมองทำให้เราผ่อนคลาย คลายเครียดนะคะ คลายกังวล ตื่นมาสดชื่นแล้วก็มีความสุขค่ะ ตัวที่สามนะคะ L-theanine ตัวนี้เพิ่มทั้ง GABA เพิ่มทั้งโดปามีน เพิ่มทั้งซีโรโทนิน สองตัวหลังนี้คือฮอร์โมนแห่งความสุข เวลาเรามีฮอร์โมนแห่งความสุขเยอะ เราก็จะหลับได้ดี และยังปรับสารสื่อประสาทในสมองนะคะ ให้อยู่ใน alpha wave เพื่อให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในโหมดของการพักผ่อนอีกด้วยค่ะ ข้อสี่นะคะ วิตามิน บี หนึ่ง การที่ร่างกายขาดวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยมันจะทำให้เรากระวนกระวายเหนื่อยนะคะ รู้สึกไม่สบายตัวแล้วก็ทำให้เรานอนไม่หลับ ข้อห้านะคะ วิตามิน บี หก ตัวนี้มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนกรดอะมิโนทริปโทแฟนให้เป็นฮอร์โมนซีโรโทนินที่เป็นฮอร์โมนควบคุมอารมณ์ แล้วก็การนอนหลับในร่างกาย และที่สำคัญนะคะ เมื่อเราขาดวิตามิน บี หก จะทำให้เราหงุดหงิดแล้วก็มีอาการซึมเศร้าได้ค่ะ ข้อหกค่ะ วิตามิน บี สิบสอง นะคะ ตัวนี้เพิ่ม GABA นะคะทำให้เราเนี่ยหลับตื่นสดชื่นค่ะ เรารวบรวม หก สารสกัดนี้นะคะ เอาไว้ให้คุณแล้วใน Estella Pro M โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ ทุกคนที่ได้ทานก็ล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บางคนคืนแรกก็เห็นผลแล้วนะคะ หรือไม่เกิน หนึ่ง กล่อง สอง กล่องก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการนอนทำให้ทุกระบบในร่างกายเนี่ยดีขึ้นตามๆกันมาเลยค่ะ